ขอช้อนกลางหน่อยจ้า ก่อนจะช้อนกลางก็ขอช้อนไม่กลางก่อนแล้วกันนะจ๊ะ
โอ้โห
ไปแบบ
ไปเสร็จด้วยขอข้าวเหนียวพี่ เอาข้าวเหนียวให้พี่นะ
มะนาว
อร่อย
มะนาว
หอมมะนาว
เปล่า หอมมะนาว หมูนุ่ม หมูนุ่ม สวัสดีค่ะ คนดูเยอะมากมาไวมาก สวัสดีค่ะ นี่เลยจ้า
อร่อย
น่ากินจุงเบยยายดมกลับมาแล้วจ้าพอดีทนไม่ไหวไม่ได้ทันแม่กลับไปส่งก่อน ก็เลยขอ
จะโดนมั้ง
ครับ ขอโทษด้วยนะคะมันวางกล้องลำบาก
โอเคละ
โอเค ต้มแซ่บลุง บ้านอ้วนอยากกินทุกคน ก็เลยขอหน่อยดิ ต้มแซ่บกระดูกครับ นี่อ่ะ กันจิลูก กลับมาหาคุณแม่เร็ว หยุดยาวก็มานะเดี๋ยวออกค่ารถให้
นอนชั้นล่างเด้อแม่นอนชั้นบน
ได้ยินไหม ผู้กัดเองอ่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวกลับไปออฟฟิศนะมีการเทสระบบไลฟ์สด เดี๋ยวส่งคุณแม่ แม่ว่าน่าซื้อ ปลาดุกย่างมาให้พ่อไหม พ่อกินแค่นั้นพ่อจบเลย
ไม่ปลาเนี่ยเขาทำขายนะ
ไม่ทำ แต่หนูว่าปลาดุกย่างน่า แถวแถวบ้านเนี่ยนะคะใกล้ๆบ้านเลิศอุดมนี่แหละจ้ะ
ข้างตลาดโกสุม
หน่อไม้ ย่านางชัดๆเลย หน่อไม้ย่านางอ่ะเขาเรียกอะไรนะแม่ อืม ได้เลยอันเนี้ย
โอ้ครับ
ทำไม่เผ็ดมากด้วยแม่ลองชิมดู
หน่อไม้ครับ
กินได้ไม่ เป็นไร
นี่อะไรต้มขมต้มแซ่บ
บอต้มหมูกระดูกอ่อน ปูก็สุกแม่ แต่ปูเค็มละ คาไข่เว อร่อย สมคำล่ำลือ
สมร้านกินเหล้าก็
ไม่เลยมีใครลือหรอก แวะแบบแรนดอม ก็ถามเขาว่าเขาไม่มีไรเดอร์เหรอ เขาบอกเขาไม่ทำ
ขายพวกกินเหล้ากินเบียร์
เขาไม่ต้องใช้ไรเดอร์เลย
เต็มเลย
ก็เลยว่าเอ้ยมองเข้ามามีที่นั่งก็เลยเว้ย ไก่ทอด ลุงแอดกันจิบอกว่าลุงแอดจ๋าใกล้วันเกิดกันจิแล้วนะคะ
เฮ้ยตอนวันเกิดลุงแอดไม่เห็นแกให้เลยลุงเลย แกมั่วอะไรเปล่ากันจิ
ใช่ค่ะ อันนี้ดีมาก ดูยังดูยังดูยัง มาไหม นี่จ้า จ้าจ้าจ้า อร่อยอ่ะ ไก่อร่อยมากอ่ะอร่อยแบบเวอร์มากอ่ะอร่อยเกินไปอ่ะ เจี๊ยบ เอ็งต้องมา ศิริลักษณ์สุขเนตร ยายดมหายแล้ว ให้ยายดมพามาจัดเดี๋ยวให้ยายดมเลี้ยงยายดมพร้อมเปย์ พา อาแจงมาด้วย เจ๊อยู่ไหนแถวบ้านเลย ไปรับยาดมกลับมาจากโรงพยาบาลบอกถึงโรงพยาบาลหรอกให้แวะนั่งก่อน ยังไม่ได้กินอะไรกินข้าวแค่แมวดม
หมอสั่งห้ามกิน
ไม่ได้สั่งห้าม ก็ห้ามตามโรคธรรมดาปกติ ไม่ไรเนี่ยหายแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านไปกระโดดวิ่งกด หอมแก้มซอกคอเลยตาจ้อยเลย ตำหน่อไม้อร่อยนะ มะนาวกระเด้าลิ้นมากบอกเลย รู้จักไหมคำว่ากระเด้าลิ้นนะ จวดค่ะใครดูแล้วมีความสุข happy ให้พิมพ์ว่าปี้ มันต้องบอกอย่างนี้ใครไม่ happy ก็ดูอีกแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> บางคนก็ไม่ได้ happy นะดูแล้วแบบเครียดอยากกิน นะถือว่าเป็น relaxing video นะพี่นะ มีความสุขมันผิดไหมมันสดชื่นตอนเนี้ย คิดถึง พี่น้ำค้าง เดี๋ยวซื้อปลาทูปลาอะไรนะแม่
หรือปิ้งตัวเดียวก็พอ
เหลือเฟือยังวะตาจ้อยอ่ะ เดี๋ยวน้องขอ ปลาดุกปิ้งหนึ่งตัวเด้อ คุณพี่ปลาดุกปิ้งกลับบ้านหนึ่งตัวนะคะ ให้ฮะ หมดเหรอ คอหมูไหมก็นิ่ม
แล้วก็ปิดร้านกันกี่โมงทำไมหมด
ค่ะ คอหมูก็ได้ค่ะ จะไปให้พ่อเปิดปิดกี่โมงไหนเล่ามาสินี่มัน หน้าตาเหมือนจะกินตอนเย็นตอนกลางคืนได้ทำไมปลาดุกปิ้งปล่อยให้หมดได้ไงอ่ะตลาดอยู่แค่เนี้ย อู้
<laughs>
เอาเหรอ โอ้จริงเปล่า ต้องมาลองซะแล้วอ่ะ สมคำล่ำลือไม่ใช่สมคำล่ำลือ สมกับที่ว่าไรเดอร์ไม่ต้องมายุ่ง ในละแวกดอนเมืองอ่ะน้อยร้านมากๆนะที่ร้านส้มตำจะไม่มีไรเดอร์ ร้านนี้ไม่มีไรเดอร์นะจ๊ะแค่นี้ก็ไม่ทันแล้วเอาไงอ่ะ เราผ่านแล้วเราเห็นคนเยอะแต่เราแวะไม่ได้อ่ะ อร่อยมาก อร่อยมาก อันเนี้ย เป็นไงลุง นะ
นึ่งแก่นั่นก็อร่อยนะผักกันจองอะ
เนี่ยมันไม่ทำอย่างนี้เด้ง ให้เราดูอยู่นั้นแหละแต่แซ่บ แซว ลุงแอด FC บอกกินเยอะๆ
อร่อยสวัสดีจ้าคนสวยๆ
กินได้แค่นี้กิน
น่าจะมื้อเย็นแล้วแหละ เมื่อเช้าไปแล้ว มื้อเช้าสเต็กไปแล้ว
โหข้าวเหนียวเพิ่นนุ่มด้วยก็ด้วย อันนี้เป็นอีสานจังหวัดอะไรคะ อ๋ออุดรโอ้ อ๋อผสมผสานกัน ทุกคน วาสนา
แล้วนี่อะไร
หิวมากแม่บางแล้วจ้ะแกงเห็ดมาไหม
เดี๋ยวห่อไป
ฮะ
ห่อไปก็ได้กินก็ได้
ขอข้าวเหนียวอีกหนึ่งค่ะ ขอโทษนะเอาไปงุ้นให้หน่อย หยิบส้มตำให้ละ
ต้องยกรถ
ไข่เย็น ครับอุ้ยเปลืองจานขออนุญาต ไหน จัดมา รอกินตรงนี้เลย พอแล้วนะอย่ายุอีกนะเอาอีกแท้ๆนี่แหละแต่ว่าคนอื่นอิ่มหมดแล้วแต่ว่า
อันนั้นหมูแดดเดียวได้นี่อะไร
อันนี้คอหมูย่างนุ่มมาก
เอาเหรอ
เหมือนหมักนมสดอ่ะคล้ายๆอย่างนั้นอ่ะ กุ๊ก กุ๊กเอ้ยมาเจอร้านใหม่ครับ พี่น้อง อุดรขอนแก่นจึ้งก็สั้น อ่ะ ใครดูแล้ว happy พิมพ์ว่าปี้แล้วรัวหัวใจมาคนละหนึ่งเซตอย่าเยอะนะเอาพอดีพอดีโป๊ะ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 5 วินาทีติดต่อกัน
ไปไหนแม่
นั่งใหม่
เถิดเทิงพี่น้องเถิดเทิง
กินละกินหลาย
เข้าใจ
ไม่ได้เพิ่งออกจากโรงพยาบาล
เพิ่งออกจากโรงพยาบาล ยังไม่ถึงบ้าน
ยังมาถึงบ้านเถี่ย กุ๊กอร่อยมาก คุณเพชรบอกว่าหนูเห็นคนกินน้ำหนักขึ้น5 โล
อยู่เพชรบูรณ์ ลาวคือกันนั่นแหละ
ที่นี่มีอึ่งไหม อยากได้อยากให้ทำเมนูอึ่งให้กิน
แม่ แม่นาวอยู่อุดรเวียงจันทน์นู้น แม่มาจากนู่นแต่พ่อคนไทย ตายายมา
ได้อยู่นะร้านเนี้ย
อุดรเวียงจันทน์
ถ้าเทียบกับร้านพี่เก๋ชอบร้านพี่เก๋มากกว่าแต่อันนี้ก็จะมีรสชาติของ แบบความหน่อไม้ที่ออกแบบต้มในย่านางอ่ะคือแบบ มันได้เลยอ่ะ แล้วก็เยอะ
หนาวคือกันข้าวเหนียวถุงสีเขียวนี่อ่อนดีเลย ถังเท่าไหร่เนี่ย
กันจิ
หรือเดี๋ยวจะซื้อ
ถ้ากันจิมานะแม่พามากินทุกวัน
หลานมันเอามาจากขอนแก่นถูกมันแข็งแล้วมันเป็นก้อนหิน
มันจึ้ง
เรา
มันคือร้าน ที่อยู่ข้างเซเว่น
กินให้
ข้างเซเว่นที่เองลงไปซื้อชุดตรวจ ATK จำได้บ่ ก่อนถึงตลาดโกสุมนิดนึงอ่ะ
ไปดู
แซ่บว่ะ ของเขาไม่มีไรเดอร์เลยนะ อันนี้คือแบบออฟไลน์อย่างเดียวเลยอ่ะ
เล้งบอกเขาอยู่ว่าแต่เราก็มองเข้ามาว่ามีคนนั่งกินได้บ่อะไรบ่มันเล็ง รถ
โอ้ดีจังเหรอวะ
ขับรถนะ
คอหมูนุ่มนุ่ม
อ๋อ
เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะ
บ้านนั้นนึ่งกินบ่อยปลานิล
อาณาจักรรอบๆ
บ่มักปลา ทับทิม
โอ้แม่ชื่อ
นะ
เสียงยายดมชัด
นั่นอ๋อ
เสียงยายดมชัดแจ๋ว จะได้ไกลบ้านมาสั้น
ยายดมหายป่วยแล้ว
นี่ไงก็ดูบานอ้วนกินพลาดที่สุดนะกันจิ
นอนโรงพยาบาลก็3 คืนแล้วมา
เบบี เบบีมาอยู่เป็นเดือนเบบีไม่ได้กินอ่ะ
โดนยุงกัดก็อักเสบ
ลุงแอนนั่งข้างกล้องจ้ะ
สวัสดีจ้าคนสวย
ทุกคนให้จินตนาการนะ ปลาร้านัวๆแล้ว มะนาวอ่ะมันสด พอโดนลิ้นแล้วมันแตกใส่ปากจั่วจั่วจั่วเลยอ่ะมันแซ่บพี่น้อง แล้วมันยากอ่ะ พอเข้าร้านมามันเหมือนอุโมงค์แบบแล้วไม่ร้อนงง
หมานอนเย็นสบาย
ข้างในเย็นเฉยน้องหมา
ขายอะไรก็ไม่คิดหรอก ขายไปรุ่นไปคงไม่รอด
ขายมา3 ปีนี่แสดงว่าเริ่มตั้งแต่โควิดเลยเด่นนะบอ
รุ่นขายเก๋ๆนั่นที่ให้นั่งกินอยู่เลย
แซ่บ แซ่บแห้ง อร่อยอ่ะ พรุ่งนี้ต้องมาอีก มันจึง ใช่ร้านที่มากินตอนกลางคืนตอนเลิกไลฟ์หรือเปล่าบอ first time ครั้งแรกเลยค่ะพี่จ๋า
บอกไม่ค่อยมา
ครั้งแรกเลย ครั้งแรกสำหรับร้านนี้เลย ข้างเซเว่นโอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงทุกคนพี่เขานี่ ดูนี่
โอ้หมายาว
หมูแดดลุง หมูแดด ถ้าเปลี่ยนเป็นเขียดแดดน่าจะเลิศนะ กิ่งพระสุธาแล้วโอ้ยร้อน
แพง ต้นทุนสูง
อยากให้บานอ้วนกินอึ่ง บ่มียังวะ หามาไหม สั่งซื้อที่ไหน
ค่ากินไปละ
ก้า อึ่งซะมั้ง สบาย
ๆอืมอร่อย
อร่อย แม่แกงเห็ดหนูอ่ะขอเอากลับบ้านเลยนะยังไม่ชิม จะได้ไม่อันนี้ ข้าวเหนียวก็นุ่มข้าวเหนียวแบบเคี้ยวงูอ่ะ เหมือนร้านพี่เก๋เลย นุ่มแบบร้านพี่เก๋เลย คุณต่อยชอบข้าวเหนียวนุ่มๆ ความอร่อยเนี่ยแต่ละคนมันให้คุณค่าไม่เหมือนกันนะคะ อร่อยเราไม่อร่อยเขาอร่อย เขาอาจจะไม่อร่อยเรา เพื่อนๆว่าไหม
ร้านสเต็กกับร้านอย่างนี้เอาไหนล่ะ
โอ้ยมันเทียบกันไม่ได้หรอกเฮ้ย
อร่อยเขาไม่อร่อยเราอร่อยเราไม่อร่อยเขา
เราคนชอบอาหารพื้นบ้านมันก็อย่างเงี้ยนะเฮ้ย
อืม
ยังไงก็หนีบ่พ้นบ่ ชอบกินอยู่
มันจึง น้ำตำแตงอ่ะไม่ต้องสั่งเลยว่า เปรี้ยวนำนะหูเปรี้ยวมาเลยอ่ะชอบจัง เป็นอะไรที่หน่อไม้อย่างเงี้ยกินแล้วมีแหง เขาเรียกเสี้ยนบ่แม่ เสี้ยนบ่ เสี้ยน
เพื่อนหน่อไม้เพื่อน
เสี้ยนหน่อไม้
บางร้านเขาซื้อมาเขาไม่ค่อยต้มไง
ร้านอยู่แถวโกสุม
ใช่
เขาไม่ต้มแล้วเขาเอามายำเอามาซุปเลยอ่ะ
มันกินอับบ่
มันก็เหม็นทีเนี้ยกิน มันต้องต้ม
อร่อยใครอร่อยมันใช่แล้วค่ะคิดถึงพี่บาน ไลฟ์บ่อยเบื่อกันไหมมาว่าไลฟ์บ่อยมาก เฟ้อ โหยาดม มีฮอตแหนม
นี่หน่อย
บ้า
วันหลังค่อยกิน
หลายอย่างแล้ว มีฮอตแหนมห่อใบตองไหมพี่น้อง
เดี๋ยวก็ห่อพอดีแหละบันวันมาซ้ำตอนเย็น
บ่ไหวอิ่มแล้ว อิ่มพี่น้อง
หน่อไม้กินที่มดจ้ะ
กินกินกิน อุ้ยเอาให้ลุงดีกว่า อย่าดมลุ้น กินบ่ได้ไม่ใช่กินไม่ได้นะกินแบบแกยังกินอาหารได้ไม่จุน่ะ
กินเข้าไปแล้วกลืนบ่ลง
เดี๋ยวก็ลง เดี๋ยวก็ดี
อันนี้มันบอกเป็นซุปนี่ว่าตำส้มเนี่ย
ตำ สั่งเป็นตำ ถ้าซุปก็ต้องมีข้าวคั่วมีอะไรเด็ก เดี๋ยวหลังเจ๊จัดให้วรรณพร เจ๊บอกมีเวลาเลยไหม คนจะเอาเงินมาให้ยังไม่มีปัญญาเอาเลย หมายถึงว่าเขาเสนอให้บานอ้วนช่วยทำงานอะ ยังเอาไปได้ยังวะ แต่ก็มีคนเสนอขอปรับเงินด้วยเหมือนกัน สรรพากร ปวดหัวจัง สู้ๆเว้ย ขอกำลังใจหน่อย คุณสลักจิตบอกว่าร้านเนี้ยอร่อยจริงค่ะมีลูกค้า FC ร้านนี้ด้วยเว้ย สุดยอดบอ แซ่บแซ่บพี่น้อง ใครบอกแซ่บบานอ้วนแซ่บ
เฮ้ย มึงรู้จักไอเลิฟป่ะ รู้จักไอเลิฟไหมไอเลิฟขายใหญ่อะ
อิ่ม มาทำรัก อ๋ออิ่มไม่ไหว เราสั่งหมูคอไปเหรอ
อืม
ข้าวห่อนี่อย่างหนึ่งดีไหม
อืม
ไม่ไหวอิ่ม
ห่อได้ ห่อนะเหลือปะ
เริ่มต้นด้วยข้าวสวย จบลงด้วยข้าวเหนียว อึ้งจึง โอ้ยนี่ยังไม่ยุบเลยเหรอลุง เจ๊ไปรับยายดมมาเนี่ยจ้ะทุกคน ยังไม่พายายดมถึงบ้านเลยเนี่ย เห็นร้านส้มตำก็เลยหาที่จอด จะเสร็จแล้วไปกินบ่อยมากชอบอาหารทุกอย่างของเขาเลยค่ะ อ่านดังๆให้พ่อค้าเขาได้ยินดอก ให้พ่อค้าเขาภูมิใจพ่อค้าแม่ค้า มีแหงบ่ คนทำมาหากินอ่ะเนาะ มีคนชมอ่ะเนาะ
ส่งตัวเพศไหม
ก็ดีใจชื่นใจมีแรงทำงานเนาะทุกคนเนาะ คนเราเนี่ยทำงานได้เงินนะ แต่ถ้าได้รับกำลังใจอ่ะมันมีความสุขนะ จริงไหม ใครว่าจริงให้พิมพ์ว่าจริง อ่ะขอบคุณแล้วหนึ่งคุณสมศักดิ์ใช่ไหมคะ <laughs> ดูไลฟ์สดด้วย กระดูกอ่อนใบพาย แซ่บเนาะ แถมที่นั่งเป็นมุมลับๆเดี๋ยว ลุงหนีเมียมาหาเมียน้อยมากิน
สบาย มาเด้อ
อิ่มไม่ไหว เอาได้เยอะใช่ค่ะ อันเนี้ย จนจะระเบิดเลยจานอ่ะ โอ้ยไม่ไหว เลยหลายทีแล้วขนาดยังไม่กินน้ำเนี่ย ยังไม่ได้กินอึ่งเลยเลยซะแล้วเนี่ย มะนาว
ผ่านมันไปได้นะมันก็เริ่มจางแล้วแต่ว่าไปดูมันก็ดีขึ้น
ครับ ไม่ใช่ดู
เราติดแล้วนะมาจนสุดเดินมาตรงเนี้ย
พอโค้กสักหนึ่งไม่ได้เหรอ บึ้มเดียว
เอาดิ แข็งพอปะล่ะใส่หน่อย
เบาไปแล้วแหละ
ไปกับแฟนกินเกือบทุกครั้ง
ถ้าขายเสื้อผ้ารองเท้าคิดขอบไปโอ้จบแล้ว ไม่ได้ ขายของกินได้ยังไงก็ต้องกินกันแล้ว อร่อยไม่อร่อยก็ซื้อโอ้
ส้มตำแซ่บๆมันก็ต้องมีอะไรซ่าๆปะล่ะ ใช่ป่ะแล้วก็นี่มีอันนี้ด้วยหน้าร้าน บอกคนใหม่ของเธอ ให้เขาฟัง ว่าคนใส่สลายโซมา หมูทอดอร่อยลาบเป็ดก็อร่อยมีลาบเป็ดด้วยเหรอคะ วันหลังเนาะ
จิ้มจุ่มเขาก็มีแต่ว่าเขาขายเครื่องใช่ไหม
โอ้ย อ่ะ
เครื่องจิ้มจุ่มใช่ไหม
เดี๋ยววันหลังก่อน
พูดไปกินบ้านกี่โลเนี่ย
วันนี้ก็กินไม่ใช่จะหมดเนี่ย พี่จ๋าหนูอยากกิน
แต่ได้ไม่มีตังไป ซื้อไปกินบ้าน
ไม่เอาจะกินตอนนี้ มันอ้วนจะกินตอนนี้ไป ขอบคุณมาก ราคาไม่แพง
อร่อยกินเกลี้ยง อย่าดมกินอย่างเยอะ
ห่อหมูก็ห่อนะแกงเห็ด ไปกิน
ลุงช่วยกันกินโค้กอะ
หมดแล้ว
พอดีแล้วกลับจากออฟฟิศกลางคืนก็กินได้เลย
หมดแล้ว
ขอบคุณครับ คิดอย่าลืมคิดสาหร่ายเด้อชอบดูน้องบานไลฟ์สดกินอาหาร ทุกๆครั้งที่ติดตามน้องตลอด ตอนไปเฝ้ายายโดมพี่ดูจนน้องบานหลับเลย พี่ดูจนน้องบานหลับเลยค่ะ
เอาไปใกล้ๆ
ร้านนี้เป็นกันเองร้านนี้ ร้านอยู่แถวๆ โกสุม ตลาดโกสุม ข้างเซเว่น เซเว่นฝั่งขวา ของตลาดโกสุม ฝั่งทางบ้านอ้วน บ้านอ้วนอยู่ฝั่งซ้าย ของตลาดโกสุม คน ไปละเสร็จแล้วเดี๋ยวป้าอ้วนเข้าออฟฟิศ ไปเคลียร์งาน อาจจะมีไลฟ์สดแบบทดสอบระบบหน่อยนะ ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบาย